สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ผมดานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกัน กับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นสิ้นเดือนนะครับ เป็นวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตลาด Forex ปิดนะครับ ก็จะมาอัปเดตหลังจากที่ตลาดปิดไปนะครับสำหรับสามคู่เงินที่เราได้อัปเดตไปเมื่อวันศุกร์นะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากทดลองเทรด Forex นะครับ สามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มีทั้งลิงก์สมัครนะครับ แล้วก็ลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วยนะครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับ อย่าลืมแอดเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไปเข้าไปพูดคุยกันได้ครับ โอเคครับ ไปอัปเดตกันเลย คู่แรกนะครับใน Time Frame Day นะครับ EURUSD นะครับ คู่นี้ก็คือติด Hedging ไปแล้วนะ ในตัวอย่างที่ผมได้ทำคาดการไว้นะครับ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือผมจะติด Hedging ไปนะฮะ เนี่ยติด Hedging เสร็จแล้วราคาก็ลงมานะครับ ฉะนั้นนะครับแผนในการแก้ Hedging ตัวนี้นะครับ ก็คือยังไม่ต้องทำอะไรสำหรับติด Hedging แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แผนของเราก็คือใน Time Frame Day นะครับ เราจะเน้นใน Time Frame Day นะ ก็คือเราจะรอจังหวะที่กราฟเนี่ยเขามีการเคลื่อนตัวราคาที่มันชัดเจนกว่านี้ก่อนใน Time Frame Day นะครับ พอถึงตอนนั้นนะครับ พอพอราคากราฟพอราคาชัดแบบนี้นะครับ เลือกเทรนเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะพิจารณามาวางแผนกันต่อนะครับ ว่าเราจะแก้เกมกันยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ EURUSD ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับตอนนี้รอให้ราคาเขาวิ่งไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทำราคาไว้นะว่าผมติดเอ่อ Hedging ที่ตรงไหนนะ ผมจะทำราคาคาดการณ์คร่าวๆไว้นะก็คือ ตัวนี้จะเป็นออเดอร์ที่ผมได้ออกออเดอร์ไม้ sell นะครับ ในตามแผนตามแผนของผมนะ เพราะว่าผมมองลงเด้งแล้วก็ลงนะครับ แล้วจังหวะที่เด้งขึ้นมาจุดนี้เนี่ย จุดนี้ผมต้องเดของแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปดแปดหกศูนย์ นะครับ ส่วนจุด Hedging นะครับ ก็จะได้เป็นแท่งเขียวตัวนี้นะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ห่างกันประมาณร้อยกว่าจุดนะครับ ตอนแรกตอนที่ตั้ง Hedging เนี่ย มันจะใช้เป็นคำสั่ง buy stop ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยพอราคาพอราคามีการเคลื่อนตัวขึ้นมา ติดกับออเดอร์ราคาที่เราตั้งไว้ที่มันเป็น buy stop นะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น buy นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แผนสำหรับสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ EURUSD ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอให้ราคาใน Time Frame Day อ่ะเขาเคลื่อนตัวให้มันชัดเจนก่อนไปในทิศทางที่มันชัดเจนก่อนให้เขาเลือกข้างจริงๆก่อนนะครับ ตอนนั้นเราถึงจะมาวางแผนกันอีกรอบนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเป็นอีกคู่นะครับที่ติด Hedging นะก็จะเป็นคู่ของ GBPUSD นะครับใน Time Frame Day คู่นี้เหมือนกัน ที่เราติด Hedging ใช่ไหมครับ ก็คือตอนแรกมองภาพรวมแบบนี้ใช่ไหมครับ ราคามีการลงเด้งลงเด้งลงสองรอบนะครับ นะ มีการเด้งลงสองรอบ เพราะฉะนั้นจุด lower high ก่อนหน้าก็จะเป็นจุด Hedging นะครับ แล้วก็โดนลากขึ้นมาติด Hedging นะครับ เพราะฉะนั้น จุด Hedging ที่เคยราคาอยู่ตรงนี้เนี่ย จากเดิมที่เป็นคำสั่งของเอ่อ buy stop ใช่ไหมครับ เวลาเราตั้ง Hedging นะ เราก็จะตั้งคำสั่งเป็น buy stop นะครับ แล้วเมื่อราคาเขาขึ้นมาแตะ ที่ออเดอร์ที่เราตั้ง pending ราคาไว้นะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนจาก buy stop เป็น buy นะครับ ตัวนี้ก็จะติดสถานะไปนะฮะ ต่อไปเรา มาโฟกัสแบบนี้แล้วนะทีนี้สำหรับ จี ยู ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรามองแค่คลื่นชุดนี้นะ เขามีการกลับตัวในคลื่นย่อยนะคลื่นพักทะลุนะครับ แต่เขาไม่ย่อนะฮะเขาไม่ย่อเขาขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเรามองชุดนี้เราก็จะไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าเรามองแค่ชุดนี้ แต่ถ้าเรามองชุดใหญ่แบบที่ผมบอกเนี่ย เราก็จะได้เล่น แต่เราก็จะได้เสี่ยงก็คือเราติด Hedging นะครับ ก็ไม่เป็นไรความเสี่ยงมันน้อยติด Hedging เดี๋ยวเรามาแก้กันนะฮะฉะนั้นนะครับ ถ้าการกลับตัวแบบนี้ ในครั้งแรก มีแบบไหนบ้าง มีแนวรับตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็แนวรับที่สองก็คือจุดศูนย์นะครับ ต่อไปเราจะรอดูว่าเขาจะย่อลึกแค่ไหนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นแผนสำหรับ GBPUSD ในสัปดาห์หน้านะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับรอให้ราคาเขาเคลื่อนตัวไปในแนวทางที่ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อจังหวะเข้ามาในจุดที่สำคัญแล้วผมจะเข้ามาอัปเดตอีกรอบนะครับ ในสัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้เขาวิ่งไปเลยนะครับสำหรับคู่ Hedging เดี๋ยวผมจะทำเส้นคาดการณ์ไว้ด้วยว่าเราได้ราคาตรงจุดไหนบ้างนะฮะเราเข้ามาดูในหนึ่งชั่วโมงแล้วนะว่าเราติด Hedging ที่ราคาเท่าไหร่นะ ผมจะได้ เอาไปโชว์ไว้ใน ใน Time Frame Day นะครับ ก็ ราคาไม้ sell อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าศูนย์แปดห้า นะครับ ราคาที่ไม้ sell นะครับ ส่วนราคาที่ติด Hedging นะครับ ที่เป็นคำสั่ง buy stop ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้าสองศูนย์เก้า นะฮะ กลับมาใน Time Frame Day ก็จะเป็นราคา สอง ตัวนี้นะครับ ที่ติดสอง order ไม้ buy และ sell นะครับ ก็สำหรับ GBPUSD ก็ ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันเลยกับ EURUSD นะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรให้ให้การเคลื่อนตัวของราคาใน Time Frame Day ชัดเจนกว่านี้ก่อน พอถึงจังหวะนั้นผมจะมาอัปเดตแผนอีกรอบนะครับ ส่วนตอนนี้แผนก็คือรอนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไร ต่อไปนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ เป็นคู่ จี เจ นะครับ คู่นี้ไม่ติด Hedging นะสำหรับคู่ จี เจ นะครับ หลังจากตลาดปิดนะ เรามาดูว่าถึง ที พี ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะถึง ที พี นะใน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะว่าเราได้ออเดอร์ใน หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ในแผนการเทรดของผมนะ ก็ ไปดูใน หนึ่ง ชั่วโมงก่อน ถึง ที พี จริงๆด้วยครับนะ ราคาก็ถึง ที พี เลยนะครับ ก็คือจะมีการลงใช่ไหมครับ เด้ง ลงนะครับ แล้วจังหวะที่เขาเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมจะได้ sell ณจุดนี้นะ ไม่ได้ sell ตรงปลายไส้นะครับ จะมา sell ตรงนี้เลย เพราะว่าราคามาถึง แนวต้านก่อนหน้านะครับ ก็คือจุดนี้ผมจะใช้จุดนี้อ้างอิงนะครับ ถ้าเขาย่อมาใกล้ก็คือผมก็จะเข้าเลย นะครับ ผมจะไม่ได้เข้าในจุดศูนย์ตรงนี้ ส่วนมาก ส่วนมากรอไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าพอเห็นราคาเข้ามาเนี่ยก็ใจสั่นแล้วอยากออกออเดอร์แล้วนะครับ ก็จะโดนลากนิดหน่อย โดนลากมาแต่สุดท้ายก็ราคามาถึงที่ ที พี นะครับ เรามาลองวัดกัน ถ้าสมมติว่าเราได้ออเดอร์ตรงนี้นะ มาถึง ที พี ด้านล่างมาวัดดู เนี่ยกรอบสีส้มเนี่ย ก็ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ จี บี พี เจ พี วาย นะครับ ก็ถือว่าราคามาถึง ที พี นะ ถ้าออกหนึ่งล็อตเนี่ยก็ได้กำไรไป สองร้อย เหรียญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่ จี บี พี เจ พี วาย นี่ก็ถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผม mark ราคาไว้ดีกว่า เนี่ยจุดเข้าผมจะได้ตรงนี้ ถ้าผมได้ออเดอร์ผมก็จะได้ออเดอร์ตรงประมาณนี้นะครับ เมื่อวานผมลืมทำเส้นคาดการณ์ไว้ให้ แต่ก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวบอกว่าพอราคาเฉลยแล้วมาทำย้อนหลังเนี่ยมันไม่ใช่นะ ผมทำคลิปอัปเดตทุกวัน ก็ไปลองดูได้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะทำ mark ไว้เพื่อที่จะเวลามาสรุปข้อมูลย้อนหลังจะได้ รู้นะครับว่าตอนนั้นเราคิดอะไรเราเข้าราคาที่จุดไหนนะครับ ก็จะได้ทำเป็น mark ไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคู่ จี บี พี เจ พี วาย ก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับ นะ คู่นี้ก็ถือว่าทำกำไรได้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันหยุดนี้ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับสามคู่เงินนะครับ ก็จะมีติด Hedging สองนะครับ ถึง ที พี ไปแล้ว หนึ่งคู่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แผนสำหรับสัปดาห์หน้าคู่ที่ติด Hedging ก็รอก่อนนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ